จาผ่านพวกนี้จนกระทั่งทำให้เกิดความใจผมจะเป็นคนไม่ทำยังไง
ครับครับ ครับ
แต่ว่าเออ
นี่ครับที่โรงงานข้าวนี่พม่านี่พม่า
อืม
อืม
ที่รักษา
ไปรักษาเขา
ครับ
กรรมกรหนักๆกันนั่นเลยครับ
นี่เขาเรียกสัมผัสตรงไอ้ส่วนนี้ทางอ้อม
อ๋อ
นะครับผม ส่วนไอ้ไอ้ภาพที่ลุงรักษาตัวเองคืออยู่ในเครื่องนี้ เนี่ยตอนที่เริ่มฟื้นตัวครับ
รักษาตัว
มองอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงอ่ะกว่าจะเข้าปากได้อ่ะ
อืม <chuckles>
ทรบะด้วยนะ มองดมอยู่นั่นนะ กร่อยเลยหงอย เนี่ยก็อยู่อยู่อยู่ตัวเองกว่าจะลุกขึ้นมาได้
ครับ ครับ
ยอมรับว่าไม่มีแรงเลย
ครับ
ผมนับหนึ่งถึงห้าหกสิบสบายเช่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
อืมก็
ถึงห้าหกสิบสบายวันที่ไม่สบายหนึ่งไม่ถึงสิบห้าครับท่านหนึ่งสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองอ่อยแล้วหมดแล้ว
อืม
หมดแรงจริงๆนั่นก็เลยตอนนี้ก็สบายมาเหมือนเดิมมันมากกว่านั้นซ้ำไปตอนนี้
ครับ ครับผม
ไปทานก๋วยเตี๋ยวครับ
ไปรับประทานอาหาร
พร้อมที่โต๊ะครับ
ห้าม ห้ามกลับไปโดยที่ไม่อิ่มแน่แน่แน่
อะไรพี่แมนเดิน entertain เลย
ไปไปนเทนไปจัดการทางโน้นไป
ไปลุงเอาไปดูเลยครับลุง
แล้วลุงก็จะตามไปแน่ๆอยู่แล้วครับอย่าลืมไมโครโฟนจัดการเอง
ไปแล้วลุงไปเลยไปเลยครับไปเลย
แล้วซองผม ซองหายไปไหนแล้วเนี่ยซองเลย ตามมาจ้า เออ ไม่ใช่อืม อุ้ยโทษเอออย่าลืม
ของเราของเราของเรานี่ของเรา
เหรอ
เอ่อ พอดีว่าผมอ่ะ
ฮะไม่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 ห้ามปฏิเสธไม่ได้
ก็ต้องต้องขอโทษ พอดีไม่ไม่ได้ไปเสียกันถ้าถ้าแบบว่าจะเอาไปทานได้ไหมครับ
โอ้โห
ได้ไหม
เอาจัดการเร็วเร็วเร็วเอาไปทาน
พอดีว่าพอดีว่าผมจะมีสัมภาษณ์อีก
เอาพอพอเอาไปทานเร็วจัดการเร็วเอาไปทานกี่คนกี่ท่าน
อีกที่หนึ่ง ต้องขอโทษด้วยนะครับจริงๆอยากอยู่
เอาไปทาน
มากเลยแต่เดี๋ยวต้องมีสัมภาษณ์พอดีเดี๋ยว
ครับครับ โอเคเอาไปทานจัดการเลยกี่คนกี่ท่านนับนับหัว
สามสามคนครับ
สามคนสามท่านคนละสองห่อ
โอ้ยคนเราครับ
โอเค จัดการเร็ว ไม่ต้องสั่งกันแค่นี้รู้แล้ว อะไรไม่กี่อย่างเออ ของนี้ไม่ต้องสั่งกัน อ่าใช่กินไปด้วย
ขอบคุณนะครับ
ต้องประหยัดเวลาพอนะคนละสองนะ
ครับผม โอเค
แน่ใจน้ำนี่เห็นไหม
นะ ครับผม
น้ำ เนี่ย
ได้ครับ
สามคนสามท่านกี่คน
โอ้ขอบคุณ
น้ำกี่คน
ได้ได้แล้วครับน้ำได้แล้วครับลุง
โอเคสาม
โอเค
จบข่าวเห็นไหม
ขอบคุณนะวันนี้โทษทีผมต้องมีสัมภาษณ์ตอนสองบ่ายสองครึ่ง
มันต้องอย่างนั้นโอเคเชิญ follow โอเค depend on
ขอบคุณ มากเลยครับลุง
ไปเอากุญแจรถพี่ดาว
you depend on you ไปกัน
พี่ดาวแต่รถ
อืมอืม
แต่ว่าจริงๆอะผมว่าฟัง TikTok ลุงหงอกเกือบทั้งคืนอยู่แล้วเพราะเขาบอกว่า
มีหน้าล่ะ
ใช่เพราะเขาบอกว่าให้มาทำแบบสกู๊ปผู้สูงอายุที่แบบ เข้าถึงคนรุ่นใหม่ใช้เทคโนโลยีแหละผมนึกถึงลุงหงอกเลย
โอเค
เลยแบบผมเลยบอกเดี๋ยวผมขอมาสัมภาษณ์ลุงหงอกเอง เพราะว่าฟังอยู่ทุกคืน
<laughs> โอเคครับ get ก็ inner
ครับ
อ้าวขอรถออกจ้า
ไอ้เก๊ไอ้เก๊นี่มีไหม มันไม่ได้ล่ะ ถ่ายทอดสดอยู่ลุง ถ้าหันหน้าต้องหันหน้าไปทางนู้นอย่างเดียว
เหรอ นี่จะลืมของนะ เนี่ยเราไปรัสเซียกันเนี่ยเจ้านั้นลืม
ลุงขอโทษสวนหน่อยสวนมะม่วงพังหมดเลย
เหรอ
เพราะลุงนะ
วันนั้นแล้วพ่อลุงเหรอ
สวนทุเรียนสวนทุเรียน
พ่อลุงห้ามใช่ไหม
ทุเรียนอ่ะ
หลายต้นเลย
ถ้าไม่ห้ามหนักนี่เยอะนะ
ผ่านบ้านผมเลย
เออโอ้โหเสาต้นเสาไฟฟ้าระเนระนาดเลยนะตรงนั้นน่ะครับ
ใช่ครับ
หนักฮะหนักยอมรับว่าหนัก เออผมต้องได้รับคำชื่นชมจากคนขับ คนขับเขาได้ไลน์ว่า อยู่ต้องอาจจากที่นี่ไม่เกินห้านาที พอน้ำทะเลมันขึ้น
ครับ
จากแหลมตะลุมพุกตนที่มันเป็นร้านอาหารถ้าออกมาช้าปุ๊บน้ำมันกั้นเลยรถออกไม่ได้เลยโอ้โห ต้องชื่นชมคนขับ
ครับ
วันนั้นให้แล้วก็ตัวรอดมาได้ครับ
ตอนนั้นบรรยากาศเป็นไงฮะ
ลมฮะ
ลมพายุอะไรเงี้ย
ลมรุนแรงทั้งนี้ก็ลุยทั้งขี้ทั้งเยี่ยวใช้ทะเลนี่
<laughs> ฝนตอนนั้นมีฝน
ตอนนั้นมันยุค
เหมือน
มีแบบ
ใช่
ในหนังเลยหนังยังไงอย่างนั้นเลย
ก็มีโกโปรยุคมันยุคโกโปร
เออ
ไม่ใช่ยุคมือถือ
ครับ
อ่า
เขาไปแล้วมันไม่มีห้องน้ำมันมันมีแต่น้ำ
เออ
แล้วบนฟ้าเนี่ยน้ำเนี่ยครับน้ำเค็มมันอยู่บนฟ้าโอ้โหเค็ม ไม่ใช่น้ำฝน
ครับไม่ใช่น้ำฝนน้ำเค็ม
ก็คือตอนนั้นคนอพยพกันหมดแล้ว
หมดแล้วครับ
ใช่
ในหนังเลยทหารมาประกาศเคอร์ฟิวเอาคนออกคนที่เขาอยากอยู่เขาก็อยู่
อืม อืม
ส่วนส่วนมากเอาออกครับ
เหลือคนไม่เกินสิบห้าคนในหมู่บ้าน มีรปภมีอะไรต่างๆนะพูดเลย
ล้ออะไร
กินกันมีปลาแดงมากินกัน <coughs> อยู่ทั้งคืนจนกระทั่งมาถึงบ่ายสองโมงมั้งฝนต้องหยุด
ครับ
ตอนที่สี่ห้าโมงจะสู้ที่ผายฝนช่วงนั้นกูตัวเขาบอก นาทีต่อนาทีลมมันหมุนอยู่สองรอบ
ครับ
นะแล้วพอเรารอบไปมันก็ไปลงใต้ไปเลยนะ แล้วก็ไปนอนโรงแรมตื่นเช้ามาก็นัดทางด้านราชการนัดพบไปประชุม
ครับ
ก็เลยนำเสนอเข้าไปในสิ่งนั้นสุดท้ายก็ไม่เห็น paper ออก
เล่าตอนเคอร์ฟิวสิบสามค่ำหน่อย
โอ้โห
อ่า
ประกาศเคอร์ฟิวอ่ะ
ครับ
วันสุดท้ายพอดี
อ๋อ
เขาจะย้ายจากเชิญครับ
วัน วันนั้นผมรู้ว่า คือทางทางอุตุทางกรมอุตุเขาเขามาอยู่หน้าจอได้ยินเขาบอกว่าจะมีลมตะวัน ออกเฉียงเหนือลมมาจากจีน แล้วทางใต้ตะวันตกเฉียงใต้ สวนกันผมเกิดไอเดียว่ามันต้องหมุนแน่นอน ที่ตรงจุดนั้นนะครับ ผมก็รีบ พิมพ์หนังสือคืนนั้นเลยตื่นเช้าวิ่งเข้าไปให้ที่ทำเนียบ ได้แค่ อะไรล่ะเอกสารที่มันเจาะจงคือผมต้องการเนี่ยขอนำตัวเองว่าจะต้องไปเจอใครก็ไปเจอกำนันไปเจออะไรต่างๆนาสารพัดก็ลงลายมือชื่อรับแม้กระทั่งผู้ว่าราชการจังหวัดทั้งหมดเรียบร้อยนะครับ แต่พอเวลาเสร็จสรรพเรียบร้อยสลายไม่หยุดฝน ฝนไม่ตกสักหน่อยเดียวมีแต่กระแป๊บแป๊บผมก็เชื่อมั่นในส่วนตัวว่าเออสิ่งนี้เราช่วย เราช่วยเราช่วยถึงแม้ว่าอย่าไปเด่นดัง เพราะว่าถ้ามันเด่นดังยุคนั้นผมจะอยู่ไม่ได้หรอกผมจะรู้ ทีนี้มันมี TikTok เข้าให้มันก็เลยกลายเป็นว่าโอเคมันก็จะมารูปแบบนี้ผมทางผมเองมันจะมารูปแบบนี้ ครับ มันจะยกระดับคนขึ้นมาผมจะรู้ในภาพของแม็กของแม่เหล็ก
ครับ
แม่เหล็กมันจะช้อนไงครับผมก็ แปลว่าปัจเจกบุคคลมันจะขึ้นนั่นเองครับผม ยอดพีระมิดจะพังทลายระบบจะพังทลาย
ครับ
ครับสู้ซิลเชื่อไม่ได้ นะขอขอแจ้งเพื่อโปรดทราบให้รับความสังเกตว่าเราอยู่ในระบบระเบียบก็ขอให้เป็นไปตามเอาวันที่เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
คนในระบบแต่ทางฝั่งผมเอาแค่สามสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ในระบบก็ไปตามระบบเขาไปทำนองนี้ ที่เขาบอกว่า เป็นไปตามวาระเชิญครับมันจะไม่ทันเวลานัดเอาไว้อ่า
ขอบคุณมากครับ
ค่อยๆขับครับ
อุ้ยเอาแล้วอ๋อไม่ใช่ของผมเนาะ
อืมไม่ใช่
ใจ ผมว่าผมเก็บคนแรกเลย
เออ
ก็ว่าเก็บอันแรกเลย
อ่าใช่ใช่
ไปแล้วครับพี่ขอบคุณมากขอบคุณมากครับท่าน
สวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับมีโอกาสได้ร่วมงานบันเทิงร่วมกันครับ
ครับผมครับผม
Thank you very big อันนี้ก็ Big Brother นะเนี่ย
ครับผม
ให้รู้สมั่ง Big Brother นะเนี่ย
ครับผมขอบคุณครับ
อ่า
พี่จริงๆไป